สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ วันนี้จะมาชวนทุกคนและเพื่อนๆทานทุเรียนกันค่ะ ทุเรียนสามกล่องนี้เป็นทุเรียนหมอนทองค่ะ เมื่อวานนี้เราเข้าไปในเมืองเราไปตลาด เราก็เลยไปซื้อทุเรียนมานะคะ ของอันนี้มันแบบที่แกะมาแล้วนะคะ ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ เขาแกะมาให้สำเร็จเลยนะคะ อันนี้ก็ราคา สามร้อยแปดสิบ บาทค่ะ มีสามพวง แล้วก็ของกล่องนี้เพื่อนเพื่อนเอามาฝากค่ะ มาเมื่อกี้นี้นะคะ พอดีเลย เราก็เลยเอามาให้เพื่อนๆทานด้วยกันนะคะ ทุเรียนหมอนทองนี่นะคะ เป็นเนื้อทุเรียนที่มันหวานมันรสชาติอร่อยลงตัว แต่ที่เราชอบนะคะ เราชอบทุเรียนที่มันเนื้อนิ่ม มันสุกแต่ไม่เละค่ะ เราไม่ชอบแบบกรอบๆ เราชอบสุกมันหวาน หวานเข้มดี อร่อย กินแล้วฟินเลยค่ะ อร่อยมากๆ เดี๋ยวเรามาชวนกินกันนะคะ มาชวนทานทุเรียนกัน เราจะลองกล่องนี้ก่อนเลยนะคะ มาดูว่ารสชาติเป็นยังไงที่เพื่อนเราเอามาฝาก อืม สุกพอดี ไม่นิ่มเละ หวาน เนื้อ เนื้อดีมากเลย หวานหอม เป็นคนที่ชอบทานทุเรียนมากเลยนะคะ ทานด้วยกันค่ะ กล่องนี้ผ่าน บอกเลยว่าผ่านค่ะ อร่อยมาก ทุเรียนเนี่ยนะคะ มันมีหลายชนิดหลายพันธุ์นะคะ เยอะแยะเลย แต่ไอ้ที่พรีเมียมพรีเมียมแพงๆไปเลยก็เราก็ไม่ได้ทานหรอกค่ะ ไม่ได้กินหรอกค่ะ ปีที่แล้วเคยดูข่าวมันมีพันธุ์ชื่ออะไรไม่รู้พันธุ์กบ มันเป็นพันธุ์ดั้งเดิม ชื่ออะไรกบสักอย่างน่ะ ต้นใหญ่ เขาบอกว่าคนที่จะได้กินของเขาอ่ะ ต้องจองล่วงหน้าเป็นปีค่ะ ลูกละสองหมื่น หมื่นสองหมื่นนะ ต้นเขาใหญ่มากว่า มันชื่อจำได้คำเดียวว่ากบ แต่ว่ามันคล้ายๆพันธุ์ก้านยาวเนี่ย แต่อร่อยกว่าก้านยาว เป็นต้นที่แก่มาก ต้นหนึ่งเขาขายได้เป็นแสนแสนหลายแสนเลย ต้นหนึ่ง เขามีอยู่สองสามต้นเขาบอก แต่เราก็ไม่ได้ทาน แต่ก็เคยทานทุเรียน หมอนหมอนทองก้านยาวนะคะแล้วก็ชะนีไข่พวงมณีก็เคยนะแล้วเขาบอกมีทุเรียนทางอุตรดิตถ์ทุเรียนหลงทุเรียนหลินอะไรนะก็อร่อยก็รู้สึกจะเคยทานหลงอย่างหนึ่งนะคะ เราก็คิดว่าทุเรียนเนี่ยเขาบอกที่โน่นอร่อยที่นี่อร่อยแล้วก็แถวนี้ก็มีนะคะสวนผึ้งเขาก็ว่าอร่อยป่าละอูก็อร่อยแก่งกระจานก็ได้ทานหมดแล้วนะคะของบริเวณเนี้ยแถบตะวันตกเนี่ยของประเทศเราเนี่ยเขาว่าอร่อยเราทานแล้วเราก็ เราก็ว่าอร่อยทุกอย่างนะถ้าสุกนะถ้าสุกถ้ามันกรอบๆดิบๆเราก็ว่าไม่อร่อยถึงจะกรอบนอกนุ่มในเราก็ไม่อร่อยเราชอบกินสุกอะค่ะแต่ไม่เละนะคะ แล้วเขาบอกว่าทานทุเรียนเนี่ยสาวๆก็ไม่ต้องกลัวมากนะคะไม่กล้าทานเดี๋ยวกลัวว่าแคลอรี่ขึ้นแคลอรี่สูงจะอ้วนจะไม่สวยอะไรนะก็ว่าทานแต่พอดีวันหนึ่งให้ทานแค่หนึ่งพู จะพอดีแล้วก็ได้ประโยชน์ต่อร่างกายมากประโยชน์มีหลายด้านด้วยกันเลยเขาบอกว่า ประโยชน์ของทุเรียนที่เราจะทานที่พอเหมาะกับร่างกายนะว่าอย่างแรกเลยช่วยให้ ชะลอความแก่ ก่อนวัยเออผมงอกผมขาวเนี่ยก็จะลด ก็จะชะลอผมงอกลงได้เนื่องจากว่าเขามีวิตามิน บี สิบเก้า นะมันจะช่วยเรื่องนี้ได้ แล้วก็ช่วยในเรื่องการป้องกันโรคหัวใจ ช่วยในเรื่องของระบบไหลเวียนของโลหิตนะก็เอาสาระความรู้ไปกันนะไหนๆเราก็ทานของอร่อยต้องรู้ว่ามีประโยชน์เราจะได้กินอย่างสบายใจนะคะว่ามันมี เรื่องของระบบไหลเวียนของโลหิตเพราะว่ามีวิตามินซีสูง นะวิตามินซีนั่นก็ช่วยหลายอย่างแก้หวัดแก้อะไรได้นะ แล้วก็ ทุเรียนเนี่ยเป็นผลไม้ใช่ไหมคะก็จะมีกากใยเยอะก็ช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายได้ด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี เออข้อต่อไปก็คือทุเรียนเนี่ย ช่วยป้องกันโรคหลงลืมหรืออัลไซเมอร์เพราะมีสาร สารอะไรสักอย่างแหละนะคะ แล้วก็มีเบต้าแคโรทีนด้วย ช่วยในเรื่องสายตาบำรุงสายตา โดยเฉพาะทุเรียนชะนีไข่กับทุเรียนพวงมณีที่มันสีเข้มสีเหลืองจัดๆยิ่งสีเหลืองมากก็จะมีสาร เบต้าแคโรทีนเยอะก็จะช่วยให้ป้องกันโรคต้อกระจกนะคะในกลุ่มผู้สูงอายุมักจะเป็นต้อกระจกกันนะคะก็จะป้องกันได้บำรุงสายตาให้ดีได้นะคะก็อันนี้คือประโยชน์ของทุเรียน นอกจากนั้นแล้วทุเรียนเนี่ยนะคะก็ยังมีประโยชน์ในเรื่องของการเพราะว่าอันนี้เราไม่เคยทำนะเขาเอาเนื้อทุเรียนน่ะมาทาผิวหนังป้องกันโรคผิวหนังแบบเป็นฝีเป็นหนองอะไรเงี้ยเขาว่าจะทำให้ฝีแห้ง อันนี้เราก็เสียดายเนาะทุเรียนแพงไม่กล้าเอามาทาแผล <laughs> แต่ว่าตำรับยาไทยเขาเขาว่าไว้อย่างนี้ตำรับยาไทยเรานะ แล้วตำรับยาไทยนี่ยังบอกอีกนะว่า เปลือกทุเรียนเนี่ย เอามาช่วยในเรื่องของสมานแผลได้โดยเอาเปลือกทุเรียนไปสับให้ละเอียดแล้วไปแช่น้ำปูนใสสักยี่สิบนาทีจากนั้นก็เอามาทา แผลก็จะช่วย ทำให้แผลหายเร็ว อันนี้ก็เป็นตำรับยาไทยที่ท่านได้ค้นคว้าไว้ในสมัยโบราณ คนโบราณไม่ค่อยมียาใส่แผลก็หาสิ่งใกล้ใกล้ตัวนะนำมาคิดค้นค้นคว้าเอาเอออันนี้มันดีอันนั้นมันดีก็มาใช้กันนะแต่รุ่นเรานี่ ก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ก็พิจารณานะโปรดใช้วิจารณญาณพิจารณาเอานะว่าเราจะใช้ไหมนะคะแต่ว่ามันก็รู้ไว้เผื่อว่าเราไปอยู่ในที่ที่มันไม่มียาใส่แผลเราก็ยังหาสิ่งพวกนี้มาเป็นสมุนไพรใกล้ตัวใกล้มือเราก็ดีเหมือนกันไม่ต้องซื้อนะคะ ทุเรียนเนี่ย คนจีนนะคะเขาสั่งซื้อจากประเทศเราเนี่ยทุกปีเลยปีละเยอะๆปีละมากๆปีนี้นะคะก็ได้ข่าวว่าคนจีนเนี่ยเขารอนะรอทุเรียนเรานอกจากทุเรียนหมอนทองแบบนี้แล้วนะคะแบบนี้คือทุเรียนหมอนทองเขายังรอพันธุ์กระดุมทองพวงมณี แล้วก็ ก้านยาว สามอันนี้คนจีนเขาชอบมากๆเลยแล้วเขาคัดเกรดพรีเมียมส่งออกนอก ลูกพูใหญ่ๆเนื้อหนาๆดีๆส่งไป ที่ประเทศจีนเขาบอกว่า ไปแป๊บเดียว หมดเลยไปวางตลาดแป๊บเดียว หมดเกลี้ยงเลยคนจีนรอซื้อเขาเช็คข่าวเลยว่ามาถึงวันไหนเขาจะซื้อ เพราะฉะนั้นเรา เราอยู่เมืองไทยเราต้องได้กินของเรานะของดีๆเราต้องกินนะปีหนึ่งเราก็เชื่อก็มากินกันนะปีนี้ทุเรียนออกมากเลยเมื่อวานไปศรีเมืองมาเราก็ไปซื้อที่ศรีเมืองมานะคะเนี่ยสองกล่องเนี่ย เราก็ไปซื้อมาที่เขาแกะแล้วมีเยอะมากเลยตลาดศรีเมืองโอ้โหทุเรียนนี่นะวางแบบไม่รู้ว่า หลายล้านหลายสิบล้าน ส่งมาจากทั่วไปส่วนใหญ่มาจากระยองนะระยองจันทร์แล้วก็ที่อื่นก็มี แบบปีนี้แม่ค้าขายแบบ ก็แม่วานก็เจอแม่ค้าใจดีด้วยเนาะบางกล่องไม่ดีมันเละมันนิ่มเขาก็บอกเขาบอกว่าเอาใหม่เอาใหม่ก็ได้พี่ไปเอาในที่มันเป็นลูกๆอ่ะผ่าให้ เออน้องสาวไปน้องสาวน้องสาวก็ไม่เอาเป็นกล่องนะเขาไปเลือกเอาที่ลูกๆแต่เราน่ะเคยซื้อเป็นลูกแล้วได้ทุเรียนอ่อน พอซื้อไปหมดเป็นพันได้ทุเรียนอ่อนแล้วก็เอามาบ้านเราก็กินไม่ได้เราต้องทิ้ง เสียดายเงินมากเลยเราก็เลยเข็ดเราเจอแบบนั้นมาหลายครั้งเราเข็ดเราก็เลยเอาที่มันเห็นน่ะเห็นชัดๆด้วยตาเราเนี่ย แบบว่าเออแล้วก็เขาให้ก็เขาบอกจิ้มได้ อ่ะเราก็จิ้มจิ้มลงไปใช่ไหมอ๋อมันมันนิ่มเขาบอกมันนิ่มนะแต่มันยังไม่เละมันนิ่มนะแต่ว่าอย่างนี้อ่ะนิ่มเราก็เอาเรากินทุเรียนนิ่มแต่ว่านะ เนี่ยราคาสี่ร้อยเจ็ดสิบบอกนะ แล้วก็น้องสาวไม่เอาแบบนี้เขาบอกว่ามันนิ่มไม่สวยไม่ดีเขาไปเลือกเป็นลูกเขาผ่าใหม่ สี่ร้อยเองได้ภูเบลเลอร์เลยแล้วได้เยอะกว่านี้ของเราเนี่ยสี่สี่ภูน้องได้ต้องหกภูแล้วอันใหญ่แบบนี้โอ้สวยน่ากินเราไม่กล้าซื้อนะวันหลังไปเราลองซื้อแบบนั้นต้องไปร้านนี้ร้านนี้เขาแบบ เขาจะบอกดีไม่ดีเขาจะบอกเออแบบเป็นร้านที่น้องเขาซื้อประจำเราก็ไปซื้อกับเขาน้องเขาพาไปซื้อเออก็ดีค่ะได้ทุเรียนดีแต่ก็มีอีกหลายร้านนะคะไปดูร้านอื่นก็ดีๆเยอะเลย แต่ปีก่อนที่เราไปซื้อ แม่ค้าเขาใจไม่ดีเขาขายทุเรียนอ่อนมาให้เราแล้วบอกอ่อนหรือเปล่าไม่อ่อนเขาบอกไม่อ่อนแล้วไม่ได้ผ่าไม่ได้อะไรให้เราไงเรามาผ่าที่บ้านการผ่าก็ลำบากกว่าจะได้กินทุเรียนเนาะเราก็ตัดสินใจต่อไปนี้เราจะซื้อแบบที่เขาแพ็คใส่กล่องไว้อย่างดีอย่างดีแบบเนี้ย เป็นเห็นเนื้อเนื้อชัดๆเลยบางทีเราจิ้มไปได้ด้วยอย่างอันเนี้ยเขาก็ให้จิ้มแล้วกดเออมันก็ไม่เละไม่นิ่มเกิน นะสีมันก็เหลืองๆนะ เนื้อมันแบบนี้ค่ะจะพรีเมียมไม่พรีเมียมก็ไม่รู้แต่ว่า ถ้าอร่อยถ้าหวานก็โอเคแหละถึงจะไม่เม็ดไม่ใหญ่มากนะคะ ก็ พูดมาเยอะเลยเรื่องกินทุเรียนก็ ยังไงก็ มากินด้วยกัน นะทุเรียนมีประโยชน์มากแต่ก็อยากจะบอกว่าอย่ากินมากนะคะถ้ากินเกินหนึ่งเม็ดหนึ่งภูขึ้นไปมันก็เป็นแคลอรี่สะสมในร่างกายอาจจะทำให้อ้วนได้นะคะ เราเราก็เลยไม่กล้าที่จะชิมเดี๋ยวเราอาจชิมเวลาอื่นนะสำหรับคลิปนี้ เราก็รู้ประโยชน์ของทุเรียนแล้วก็ความอร่อยของทุเรียนมาแล้วรสชาติหวานมันเข้มข้น ลงตัวพอดีก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมอย่าลืมนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะจะได้ชมคลิปหน้าเราอีกนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ